รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุม เพื่อให้เท่าทัน ใน มองจีนมุมใหม่ โดยโสภิต หวังวิวัฒนา พบแขกรับเชิญ กูรูผู้รอบรู้เรื่องจีน ดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีน
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือพอรายใหญ่ลดราคาเยอะขนาดนี้เนี่ยปรากฏการณ์ของรถ EV ครั้งใหญ่ในเมืองจีนระยะยาวจะส่งผลกระทบในวงกว้างผู้ประกอบการบางรายผู้ผลิตบางรายอาจจะล้มหายตายจากก็อาจจะทำให้ไม่เกิดการพัฒนาของยานยนต์ EV มากเท่าที่ควรในระยะยาวเพราะระดับการแข่งขันอาจจะลดลงก็ผมคิดว่าแล้วเรียนรัฐจากจีนเนี่ยการใช้กฎหมายกฎระเบียบนะของภาครัฐในการมากำกับดูแลตลาดคือมิติของการพัฒนากับมิติของเสถียรภาพความมั่นคงของการพัฒนามันต้องเกิดขึ้นควบคู่กันไปภาครัฐก็อาจจะต้องมาจับตามองการลดราคาเกิดขึ้นในระดับไหนคุณขายรถยนต์เหล่านั้นต่ำกว่าทุนไหมอย่างไรสามารถดำเนินการได้ในทันทีส่วนที่2ก็คือว่าถ้าเราเห็นผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาสู่ตลาดการเพิ่มขึ้นของจำนวนแบรนด์ใหม่ๆที่จะเข้ามาก็อาจจะต้องประวิงเวลาไหมรายที่เข้ามาตั้งโรงงานผลิตอย่างเงี้ยเราจะสนใจแต่ถ้าคุณอยากขายอย่างเดียวความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมันอาจจะหายไปหรือคุณอาจจะทิ้งตลาดในระยะยาวเราก็อาจจะชะลอหรือไม่อำนวยความสะดวก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจสำหรับความเคลื่อนไหวในจีนก็คือการแข่งขันกันดุเดือดในอุตสาหกรรมรถยานยนต์ไฟฟ้า มีการหั่นราคากัน แล้วก็ลดราคากันจนกระทั่งหลายฝ่ายออกมาวิตกกังวลกับสถานการณ์สงครามราคาที่เกิดขึ้นนะคะ รถยนต์ไฟฟ้าถือเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับการส่งเสริมอย่างมากจากรัฐบาลจีนในหลายปีที่ผ่านมานะคะ มาตรการอุดหนุนหลายอย่าง แม้กระทั่งโครงการแลกด้วยรถเก่า อุดหนุนในมาตรการด้านภาษี ก็ส่งผลให้บริษัทและธุรกิจที่กระโจนเข้ามาสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว สัดส่วนของการครองตลาดก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งของตลาดยานยนต์ในประเทศแล้วเนี่ยนะคะ ล่าสุดค่ายรถยนต์ที่ตอนนี้มีมากกว่า100ค่าย หลายค่ายที่เป็นขนาดไซส์เล็กๆก็เริ่มเจอกับปัญหา จนกระทั่งส่งผลต่อเรื่องของบริการแล้วก็บริการหลังการขายและการสู้กับเจ้าใหญ่ไม่ได้ BYD นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ลดราคาแล้วก็หั่นราคาเกินกว่า 30% ในมากกว่า 20 รุ่น จนกระทั่งเป็นประเด็นให้ทางรัฐบาลเนี่ยต้องออกมาปรามว่าสงครามราคาจะไม่ได้ช่วยให้อุตสาหกรรมเนี่ยดีขึ้นในระยะยาวหรือแม้กระทั่งสมาคมยานยนต์ของจีนเองก็ออกมาแสดงความกังวลในเรื่องนี้ มันจะเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทย ซึ่งมีผู้ประกอบการจีนหลายเจ้าก็เข้ามาทำตลาดที่นี่แล้วด้วยหรือไม่อย่างไร สงครามราคาของรถยนต์ไฟฟ้าของจีนจะไปถึงจุดไหน วันนี้ดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสาร รองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนจะคุยกับเรา
สวัสดีครับ สวัสดีคุณโสภิตแล้วก็แฟนๆรายการทุกท่านครับ
ตอนนี้สถานการณ์ก็ดุเดือดมากขึ้นสำหรับสงครามราคาและการแข่งขันกันในยานยนต์ไฟฟ้าของจีนนะคะ อาจารย์ช่วยประมวลภาพให้เห็นหน่อยว่าจากที่รัฐบาลส่งเสริมแล้วก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวที่กำลังเป็นธงนำหนึ่งในอุตสาหกรรมที่รัฐบาลเนี่ยต้องการจะทำให้จีนเนี่ยมีชั้นชื่อชั้นเชิงอยู่ในอุตสาหกรรมของโลก มันเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดกันมาก ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นและอัปเดตถึงไหนแล้วคะ
ถ้าเรามองการพัฒนาอุตสาหกรรมอะไรในเมืองจีนนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีบทบาทภาครัฐเป็นตัวนำนะหนึ่งในนั้นก็รวมถึงเรื่องอุตสาหกรรม EV ด้วยยานยนต์ไฟฟ้านี่ก็เป็นหนึ่งใน 10 อุตสาหกรรมภายใต้นโยบาย Made in China 2025 ที่เราเคยคุยกันไปนี้ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือรัฐบาลจีนพยายามให้เงินอุดหนุนพยายามจะช่วยส่งเสริมการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพวกสถานีชาร์จพวกนู่นพวกนี้รวมทั้งพยายามยกระดับการพัฒนาเรื่องแบตเตอรี่เทคโนโลยีด้านแบตเตอรี่อะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้ว่าง่ายอุตสาหกรรม
ค่ะ
EV ของจีนเนี่ยก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วแล้วจีนก็ไม่ใช่แต่กำหนดนโยบายส่งเสริมเท่านั้นยังกำหนดเป้าหมายการพัฒนาที่เขามองว่าเขาอยากเห็นสัดส่วนรถ EV ในประเทศจีนเนี่ยที่วิ่งกันตามท้องถนนเนี่ยให้อยู่ระดับประมาณสัก 40% แต่ว่าในเมืองใหญ่ๆเนี่ยณขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วแตะระดับ 50% ละในหลายหัวเมืองตรงนี้เป้าหมายเขาใน
ค่ะ
2030 คืออีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาอยากเห็นสัดส่วนนี้อยู่ประมาณ 40% ในช่วง 2 ปีหลังคือปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยรัฐบาลก็พยายามออกมาตรการระลอกใหม่ที่คุณโสภิตเกริ่นเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายเก่าแลกใหม่นะแล้วก็อัดเงินมาช่วยนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องการไปลดผลกระทบหรือไปดูดซับอุปทานส่วนเกินอันเนื่องจากสภาวะหรือความท้าทายจากสงครามการค้า 2.0 นะรวมทั้งแรงกดดันจากอาจจะสหภาพยุโรปตลาดหลักๆบางแห่งที่ทำท่าจะเรียกเก็บอากรนำเข้าในอัตราที่สูงนิติอีกด้านหนึ่งตลาดรถยนต์ในเมืองจีนเองจริงๆแล้วเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ในแม้กระทั่งในส่วนของ
ค่ะ
EV เนี่ยเรากำลังพูดถึงขนาดตลาดประมาณสัก 60% ของตลาดโลกที่อยู่ในเมืองจีนในปัจจุบันนะยอดขายแบบมากกว่า10ล้านคันในช่วงหลังปีที่แล้วก็ทะลุ11ล้านคันไปแล้วแล้วเขาก็มองเป้าว่าถ้าเขาจะให้มันเติบโตจากนี้ไปเนี่ยเราน่าจะเห็นประมาณ 15-20 ล้านคันต่อปีภายในปี 2030 เพราะฉะนั้นทิศทางแนวโน้มเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะยังคงสนับสนุนส่งเสริมอยู่ต่อไปเพราะเขาเริ่มเห็นความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเช่น2ปีก่อนเราก็เห็นยอดขาย BYD แซงหน้า Tesla ใช่ไหมในเมืองจีนอันนี้ก็ทำให้เรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับอุตสาหกรรมที่อยู่ในนั้นที่สมัยก่อนอาจจะยุคก่อนโควิดอยู่ 400-500 แบรนด์ที่เราเคยคุยกันไปเนี่ยอาจจะล้มหายตายจากไปส่วนหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ยังมีระดับประมาณสักเกือบ200แบรนด์อยู่ในเมืองจีนลักษณะตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้เกิดระดับการแข่งขันที่ยังคงสูงอยู่อันนี้รายใหญ่ๆที่คุณโสภิตเกริ่นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะได้ว่ามีความได้เปรียบอันเนื่องจากขนาดซ่อนอยู่เพราะว่ายอดขายอย่างเช่น BYD อย่างนี้เป็นต้นเขาเจ้าเดียวก็ปาเข้าไปเกือบครึ่งหนึ่งของตลาดมันทำให้เขาได้ประโยชน์อันเนื่องจากขนาดเพราะว่าเขาผลิตเยอะเขาก็มองว่าให้ต้นทุนที่เขาลดลงเนี่ยนะอันเนื่องจากขนาดตลาดที่มันขยายตัวเพราะว่า BYD เนี่ยใช้กลยุทธ์ราคามาระยะหนึ่งแล้วนะฮะไม่ใช่เพิ่งมาดำเนินการเมื่อเดือนพฤษภาคมเท่านั้นช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลดราคามาโดยลำดับต้นทุนก็ถูกลงเขาก็เลยจะลดราคาลงนะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของสถานการณ์ณขณะนี้ในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ แต่ว่าการลดราคาในหลายๆรุ่นก็ทำให้คนที่ซื้อก่อนหน้าเซ็งไปเหมือนกันซึ่งสถานการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วด้วยค่ะสมัยก่อนเนี่ยตอนตั้งแต่ยุคก่อนที่ยานยนต์ไฟฟ้าจะพัฒนาเนี่ยในเมืองจีนสถานการณ์รถที่มันเยอะล้นการจราจรแออัดจนกระทั่งรัฐบาลต้องออกนโยบายอย่างเข้มงวดตัวอย่างที่เราเคยคุยกันเช่นเลขทะเบียนรถวันคู่วันคี่ออกมาบนถนนได้วันนั้นวันนี้อย่างเจาะจงถ้าไม่ได้ก็ห้ามมาใช้ระบบของการคุมด้วยทะเบียนรถยนต์สารพัดวิธีที่รัฐบาลจีนพยายามจะออกมาเพื่อคุมแล้วก็จำกัดจำนวนของรถแต่ตอนนี้พอรัฐบาลมาส่งเสริม EV ในหลายปัจจัยจนกระทั่งทำให้มีอุตสาหกรรมนี้เติบโตอย่างก้าวกระโดดเนี่ยเขาจัดการกับการคมนาคมขนส่งทางถนนให้มันไม่เจอรถติดเหมือนอย่างอดีตหรือเจอปัญหาเก่าเนี่ยได้ยังไงคะ
เมื่อกี้เราเกริ่นกันเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายภาครัฐในเมืองใหญ่ๆของจีนเนี่ยการจะซื้อรถยนต์เนี่ยคุณต้องมีป้ายทะเบียนก่อนนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะไปซื้อป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนก็แพงด้วยนะอย่างเซี่ยงไฮ้ตอนนี้ปาเข้าไปตั้ง 4-5 แสนบาทนะ พอรัฐบาลจะมีนโยบายในการส่งเสริมรถ EV เขาบอกว่าไม่เป็นไรคุณซื้อรถ EV เป็นนโยบายของรัฐบาลคุณได้ป้ายทะเบียนเลยตรงนี้มันทำให้เกิดความสะดวก คนที่อยากจะไปซื้อบ้านไกลจากตัวเมืองก็สามารถที่จะมีรถขับเข้ามาได้ใช่ไหมไม่งั้นต้องไปตีป้ายทะเบียนของเมืองอื่นมณฑลอื่นซึ่งก็จะขับเข้ามาในเมืองใหญ่อย่างเช่นเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งนะในช่วงเวลาเร่งด่วนไม่ได้มันก็เป็นวิธีการบริหารจัดการนะที่เขาดึงดูดและสร้างกระแสแต่พอตลาดตรงนี้มันใหญ่ขึ้นมันเติบโตขึ้นสิ่งที่จีนทำคือเก่าแลกใหม่เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่จะต้องลดของเดิมคุณมีรถเดิมอ่ะมีป้ายทะเบียนเดิมเท่ากับคุณถอดป้ายทะเบียนเดิมออกแต่คุณได้ป้ายทะเบียนใหม่นะมันก็เลยทดแทนแค่1ต่อ1การเพิ่มขึ้นของจำนวนรถเนี่ยในภาพรวมเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นแต่มันทำให้สัดส่วนของ
ยาก
EV เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
หลังจากได้รับการส่งเสริมและเป็นอุตสาหกรรมที่บูมมากเนี่ยปริมาณของรถเนี่ยมีมากเกินกว่าความต้องการไหมในตลาดจีนตอนนี้คะอาจารย์
ณขณะนี้เนี่ยพอเรา แตะประเด็นเรื่องสงครามการค้า 2.0 เรื่องต่างๆรวมทั้งเศรษฐกิจจีนที่มันไม่ได้เติบโตหวือหวาเหมือนในอดีตมันก็ทำให้อุปสงค์ทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศมันเริ่มแกว่งตัวเวลาเขาตั้งลายสายการผลิตเนี่ยเขาจะมีไว้ว่าเฮ้ยจะต้องผลิตขั้นต่ำเท่าไหร่มันถึงจะเกิด economy of scale ก็เลยเกิดมิติของ over supply เกิดขึ้นเฮ้ยในมุมมองของค่ายรถยนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็คิดต่อตอนนี้มันมี2ประเด็นที่มันเกิดขึ้นประเด็นแรกก็คือว่าเวลามีสินค้าคงคลังนะไอ้รถที่ค้างสต็อกอยู่เนี่ยรถเนี่ยมันมีขนาดใหญ่นะมันต้องดูแลเป็นอย่างดีมันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการคงคลังสินค้าเกิดขึ้นส่วนที่2ที่สำคัญมากรถรุ่นใหม่ๆยุคหลังๆเนี่ยเขาเปรียบเทียบรถ EV เนี่ยเหมือนกับโทรศัพท์มือถือเลยเหมือนกับสมาร์ทโฟนเลยคือมันจะมีรุ่นใหม่ๆออกมาทุก6เดือนทุก1ปีนั่นเท่ากับว่าการเก็บสินค้าคงคลังรถรุ่นเก่าเอาไว้นะมันมีแรงกดดันที่สินค้าเหล่านั้นเนี่ยจะมีมูลค่าลดลงนอกจากต้องแบกรับค่าใช้จ่ายแล้วยังมีมูลค่าลดลงด้วยในอนาคตถ้าเกิดว่าไม่สามารถขายได้หมด รายใหญ่ๆอย่าง BYD แล้วก็ผู้ประกอบการรายอื่นก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นลดราคาแล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคไปเลยขายในราคาต่ำอย่างที่คุณโสภิตเกริ่นนะหลายๆรุ่นก็ลดไปตั้ง 30% อะไรอย่างนี้เป็นต้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือพอรายใหญ่อย่าง BYD ลดราคาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้รายอื่นๆอย่างเช่น จีลี่ ลีปมอเตอร์เสี่ยวมีนีโอหลีออโต้อะไรต่างๆพวกนี้นะหรือแม้กระทั่งของหัวเว่ยผู้นำตลาดลดราคาถ้าพวกเขายังคงขายราคาเดิมความรู้สึกของคนก็บอกไม่เอาดีกว่าไปซื้อ BYD ดีกว่าในเชิงเปรียบเทียบแล้วถูกนะมีโปรโมชั่นลดราคาซึ่งส่วนหนึ่งของโปรโมชั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะมาตรการไอ้แคมเปญเก่าแลกใหม่ที่เราคุยกันไปเพราะรัฐบาลจีนเข้ามาอุดหนุน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ของการลดราคาของรถ EV ครั้งใหญ่ในเมืองจีน แต่พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บรัฐบาลก็เริ่มมองแล้วเฮ้ยมันเริ่มอาจจะเกิดปัญหาในวงกว้างมากขึ้นแน่นอนระยะสั้นผู้บริโภคชอบผู้ประกอบการก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากแต่ระยะยาวนะจะส่งผลกระทบในวงกว้างผู้ประกอบการบางรายผู้ผลิตบางรายอาจจะล้มหายตายจากก็อาจจะทำให้ไม่เกิดการพัฒนาของยานยนต์ EV มากเท่าที่ควรในระยะยาวเพราะระดับการแข่งขันอาจจะลดลงแล้วจีนเขาก็อย่างที่เราคุยกันไปในรายการนะก่อนหน้านี้บอกว่าเขาไม่ได้มองแค่อุตสาหกรรมรถ EV เท่านั้น เขามองต่อไปจนถึงพวกรถไร้คนขับรถบินได้รถอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเป็นเพียงทางผ่านที่เขากำลังพัฒนาอยู่ เขาจึงไม่อยากให้มันเกิดการสะดุดตัวของการพัฒนาจึงออกมากำกับโดยเอามาตรการกฎหมายอันหนึ่งเขาเรียกว่ามาตรการการทุ่มตลาดนะครับเพราะเขาเริ่มตรวจพบว่าจริงๆแล้วบางรายเนี่ยกล้าที่จะลดราคาต่ำกว่าทุนแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยสมาคมผู้ผลิตยานยนต์ของจีนแห่งชาติจีนเนี่ยคุณมาเป็นกรรมการกลางเรียกผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของคุณเนี่ยมาพูดคุยกันหน่อยคืออย่าแข่งกันจนกระทั่งท้ายที่สุดเอาอินดาบฟันกันจนเลือดสาดนองตลาดไปหมด
อืม
แล้วก็ล้มหายตายจากไป แล้วท้ายสุดก็เป็นภาระภาครัฐนะที่ต้องกลับไปอุ้มชูไปดูแลแล้วถึงวันหนึ่งอาจจะต้องกลับมาพัฒนาอีกระลอกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นกระแสที่กำลังเกิดขึ้น
อาจารย์เล่าแล้วทำให้เห็นสองภาพค่ะ อันที่หนึ่งมันก็เกิดมาจากปัจจัยที่รัฐบาลหนุน แต่อันที่สองสาเหตุคือค่ายรถยนต์ต่างๆ พยายามจะพัฒนาแล้วก็ใช้นวัตกรรมขึ้นมาเพื่อออกรถรุ่นใหม่ๆ ในการดึงดูดใจของผู้บริโภค สองตัวนี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้ปริมาณรถเนี่ยผลิตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีปริมาณมากในตลาดจนล้นตลาด แล้วค่ายรถที่มีของสต็อกเยอะก็ต้องจัดการเคลียร์สต็อกออกไป มาตรการที่บอกว่ารัฐใช้กฎหมายด้วย แล้วก็การจะให้สมาคมผู้ผลิตรถยนต์ของจีนออกมาคุยกันเนี่ย อาจารย์คิดว่ามันสามารถจะปรามหรือทำให้สถานการณ์การแข่งขันกันอย่างดุเดือดครั้งนี้เนี่ยคลี่คลายลงมาได้ระดับไหนฮะ
เหตุผลเพราะว่าสมาคมในเมืองจีนเนี่ยมันเป็นสถานะที่แตกต่างจากสมาคมที่บ้านเรานะเข้าใจสมาคมต่างๆในเมืองจีนเวลาใช้คำว่ายิ่งแห่งชาติจีนอย่างเงี้ยนะมันจะมีสถานะเป็นกึ่งรัฐกึ่งเอกชนถ้าภาครัฐก็จะส่งคนมาเป็นนายกสมาคมยกตัวอย่างมากำกับดูแลมีบารมีโครงข่ายความเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐองค์กรที่เป็นลักษณะแบบนี้บางองค์กรเนี่ยนะสถานะเขาในเทียบเท่าบางทีรัฐมนตรีช่วยเลยก็มีหรือผู้ช่วยรัฐมนตรีในประเทศจีนบ้านเราเราจะเรียกรัฐมนตรีช่วยแต่ที่นู่นเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่มีรัฐมนตรีช่วยก็มีผู้ช่วยรัฐมนตรีลักษณะตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้ต้องบอกว่าบทบาทของสมาคมเนี่ยมีนัยยะค่อนข้างสูงนะครับจะเห็นได้ว่าเขาส่งไม้ต่อเป็นระลอกนะอันแรกก็คือรัฐบาลออกมาปรามกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งดูแลสายการผลิตกระทรวงพาณิชย์ออกมาพูดถึงมิติด้านกฎหมายด้านการพัฒนาในเวลาต่อมาสมาคมก็มีการเรียกประชุมด่วนแล้วก็เชิญผู้บริหารที่เกี่ยวข้องเข้ามาหารือซึ่งหลังจากนั้นก็มีการแถลงข่าวทำนองว่าเอาละตอนนี้ผู้ผลิตเนี่ยมีความเข้าใจแล้วแล้วเราก็เริ่มเห็นการลดราคายังคงมีอยู่ได้แต่มันจะไม่ลดในระดับ
ค่ะ
30% เหมือนที่เกิดขึ้นในช่วง10วันที่แล้วนะครับมันก็อาจจะมีการลดราคาในระดับหนึ่งเพื่อการแข่งขันเพราะว่าจีนอย่างที่บอกย้อนกลับไปเขาก็ยังอยากเห็นการพัฒนาเหล่านี้มันเกิดขึ้นอยากเห็นการขยายตัวของตลาดเกิดขึ้นอยากเห็นสัดส่วนของรถเราเอาพลังงานสีเขียวหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต่อภาพรวมของการใช้รถทั้งหมดมีสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าอ้าวถ้ามันจะเกิดการพัฒนาในมิติเชิงบวกการแข่งขันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ยังคงดำรงอยู่เพียงแต่ว่าคุณห้ามขายต่ำกว่าทุนนะตอนนี้กระแสก็เลยกลายเป็นแบบนั้น
ค่ะ กลุ่มของสมาคม ยานยนต์ของจีนเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานสำคัญสำคัญอื่นๆไหมฮะที่ระดับต้องมีเลขาธิการหรือว่าตัวแทนทางพรรคเข้าไปมีตำแหน่งด้วย
มีฮะจะเป็นโควต้าของกระทรวงที่เกี่ยวข้องที่กำกับดูแลสมาคมต่างๆเหล่านั้นเขาก็จะส่ง ผู้บริหารระดับสูงอาจจะเป็นคนที่เคยทำงานแล้วก็อาจจะเกษียณนะหรือใกล้เกษียณเนี่ยมาอยู่นั่งเป็นนายกสมาคมนะครับเพราะฉะนั้นคนพวกนี้จะมีบารมีว่าง่ายรู้จักผู้ประกอบการในวงการเป็นอย่างดี คือนอกจากรายใหญ่แล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งคือพวกรายย่อยอันนี้คือส่วนที่ผู้ประกอบการจีนและก็สมาคมเนี่ยให้ความสำคัญเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะไอ้เกือบ200แบรนด์ที่เราคุยกันอยู่นี้เนี่ยมากกว่าครึ่งนะเป็นรายย่อยที่มีขนาดตลาดไม่ถึง 0.1% ของตลาดคือไอ้รายใหญ่ๆ
ค่ะ
top 10 top 20เนี่ยมันก็เป็นรายใหญ่ที่มันจะคงอยู่ได้มันก็เดินไปมันก็พัฒนาไปที่เมื่อกี้เราคุยที่ผมเอ่ยรายชื่อไปเนี่ยแต่มันยังมีรายย่อยอีกเยอะมากเลยอีกเป็นร้อยแบรนด์ซึ่งกระจายอยู่ตามจุดต่างๆแล้วก็มีสัดส่วนตลาดน้อยมากเพราะฉะนั้นรายเหล่านี้จะเสียเปรียบรายใหญ่ในมิติเรื่องของความประหยัดเนื่องจากขนาดทั้ง economy of scale ทั้ง scope อาจจะรวมถึง speed ด้วยนะครับเพราะว่ารายใหญ่ๆก็จะมีฐานการผลิตที่นู่นที่นี่มีการพัฒนาที่รวดเร็วนะแต่รายเล็กเนี่ยเขาอาจจะเสียเปรียบถ้าไม่มีจุดเด่นจริงๆนะพวกนี้อาจจะอยู่ไม่ได้อยู่ไม่รอดตอนนี้จีนเริ่มส่งสัญญาณละบอกว่าเขาเนี่ยพูดคุยในส่วนนี้เนี่ยเขาก็ไปบูรณาการกับนโยบายใหม่ๆที่เขาทำเช่นเราคุยกันเรื่องนโยบายที่เขาพยายามพัฒนาหรือสร้างความกระชุ่มกระชวยกับพื้นที่ชนบทเราจะเห็นคนหนุ่มสาวจีนณขณะนี้เนี่ยกำลังจะโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่พื้นที่ชนบทนะหรือว่าไปอยู่เมืองรองระดับต่ำๆเนี่ยปาเข้าไปปีละประมาณ15ล้านคนนะครับเขาบอกคนเหล่านี้เนี่ยจะไปพร้อมกับพฤติกรรมพร้อมกับจริตที่อยากที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรต่างแทนที่จะซื้อรถทั่วไปนะระบบสันดาปต่อไปก็จะซื้อรถ
ค่ะ
EV เขาก็เลยบอกว่าพวกรายย่อยๆแบบนี้ต่อไปคุณไปดูแล้วกันนะในชนบทในแต่ละพื้นที่เนี่ยคุณก็อาจจะขีดเส้นขีดวงซึ่งจีนก็ทำเก่งในการรักษาตลาดที่มันมีขนาดตลาดเหมาะกับผู้ประกอบการรายย่อยแต่ละรายแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการเหล่านี้
อ๋อ
ได้ครองตลาดในระดับหนึ่งอาจจะให้แข่งกัน 2-3 รายอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นแต่ว่าพอพื้นที่มันจำกัดจุดให้บริการก็ดีอะไรก็ดีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องกระจายตัวหรือมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมันก็เป็นโอกาสให้ผู้ประกอบการเหล่านี้อยู่รอดนะแล้วก็อาจจะพัฒนาอาจจะหลุดรอดระยะยาวกลายมาเป็นขนาดกลางหรือขนาดใหญ่อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาพยายามกระตุ้นนะให้รายย่อยเหล่านี้คิดในแง่ของการ synergy มาทำ joint venture ระหว่างกันบางทีคุณเล็กเกินไปคุณอาจจะไม่สามารถแข่งขันได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นอุตสาหกรรมยานยนต์ของ EV เนี่ยมีการปรับโครงสร้างอีกระลอกหนึ่งคือในยุคหลังโควิดจาก 400-500 รายตอนนี้เหลือ 200 มันอาจจะเหลือ100 รายในปี 2 ปีข้างหน้าแต่มันอาจจะมากพอไงเพราะว่าถ้า500 รายเนี่ยเหลือ100 รายเนี่ยถ้าบอกว่าเขาสร้าง 100% เขาเหลือรอดประมาณ 20% เขาก็มองว่า 20% เนี่ยมันจะ
ค่ะ
generate รายได้แล้วก็ขับเคลื่อนตลาดได้มากพออย่างที่เราเรียกศัพท์เทคนิคใช่ไหม creative destruction คือเหมือนกับการทำลายล้างเชิงสร้างสรรค์นะคือต้องยอมรับว่าจะต้องมีคนล้มหายตายจากแต่การล้มหายตายจากเหล่านั้นเนี่ยจะนำไปสู่การพัฒนาในอีกส่วนหนึ่ง
อืม จากที่อาจารย์บอกแล้วความน่าจะเป็นในอนาคตภาพที่จะเกิดขึ้นอย่างน้อย2ส่วน อันที่หนึ่งก็คือมีการปรับโครงสร้างของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า บางรายอาจควบรวมกันหรือว่ามีการจอยกันเพื่ออุดช่องว่างเสริมจุดเด่นของแต่ละฝ่าย ภาพที่2ก็คือเนื่องจากแต่ละมณฑลก็มี scale size ของลูกค้าเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นธุรกิจที่เป็นไซส์เล็กอาจจะถูกจัดวางให้ไปขยายตลาดเมืองรองข้างนอกหรือในพื้นที่ห่างไกลเพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรในการแข่งเป็นระดับชาติแล้วก็อยู่ในทุกมณฑลภาพจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับแล้วก็ตรงนี้มันไปสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลเขานะเพราะว่ารัฐบาลเขาเนี่ยเขาอยากพัฒนาพื้นที่ชนบทตอนนี้สิ่งที่เขาอยากทำก็คือเขาอยากสร้างหมู่บ้านน่าอยู่หรือชุมชนน่าอยู่มันรวมถึงมิติในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะฉะนั้นไอ้รถ EV นี่ก็จะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญนะครับที่เขาอยากเห็นแม้กระทั่งในพื้นที่เมืองรองและชนบทในอนาคตด้วย
ในด้านหนึ่งรัฐบาลจีนก็เห็นชัดว่าส่งเสริมโครงข่ายคมนาคมให้สะดวกแล้วก็บริการสาธารณะเนี่ยถือว่าเข้าถึงทั้งในเชิงพื้นที่แล้วก็เข้าถึงได้ในเชิงของราคาที่ไม่แพงค่ะนโยบายในงานส่งเสริมโครงสร้างการคมนาคมพื้นฐานที่เป็นบริการสาธารณะกับยานยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคู่ขนานหรือมีทิศทางที่เหมือนและต่างกันยังไงคะอาจารย์
ผมคิดว่ามันจะเดินคู่ขนานกันโครงข่ายเช่นรถไฟความเร็วสูงบริการสาธารณะส่วนใหญ่มันจะใช้ในเส้นทางหลักไปยังหัวเมืองหลักแต่ว่าภายในเมืองเหล่านั้นหรือลงไปในชุมชนระดับย่อยเนี่ยต้องบอกว่าใช้บริการขนส่งส่วนบุคคลหรือสาธารณะได้ในระดับหนึ่งนะแล้วพอเรามองคนจีนเนี่ยเขาก็มีความเป็นปัจเจกชนเพิ่มมากขึ้นเขาก็อยากจะมีอะไรของเขาเองเขาอยากจะได้รับความสะดวกซึ่งส่วนนี้ผมมองว่าในแต่ละหัวเมืองรองแต่ละชุมชนแม้กระทั่งพื้นที่ชนบทต่างๆมันก็เป็นไปได้ที่มีรถไฟความเร็วสูงพาดผ่านนะไปถึงสถานีไปถึงพื้นที่หลักหลังจากนั้นก็จะมีรถราออกมาวิ่งให้บริการเชื่อมโยงเป็นโครงข่ายไปยังพื้นที่เพราะว่าชุมชนเขาก็ได้มีแนวโน้มใหญ่ขึ้นกระจายตัวมากขึ้นนะครับลักษณะแบบนี้มีความต้องการเกิดขึ้นทั้งสองส่วนของการพัฒนาในเวลาเดียวกัน
ค่ะ จากบทเรียนที่เห็นในการแข่งขันของตลาดจีนเนี่ยค่ะมองย้อนกลับมาที่เมืองไทยมีความเสี่ยงเหมือนกันที่อาจจะโดนเรื่องของสงครามราคาแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสเกลของค่ายรถยนต์ขนาดใหญ่ของจีนน่ะจะมีความสามารถในการแข่งขันเพราะว่าเขาทำทั้งหมดครบวงจรรวมทั้งการพัฒนาเรื่องแบตเตอรี่ด้วยถ้ามันมาเกิดในบ้านเราเนี่ยมาตรการของทางภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพียงพอที่จะกำกับดูแลไม่ให้เกิดปัญหากับค่ายรถยนต์อื่นและทำให้มีการแข่งขันที่เป็นธรรมได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ผมว่า 2-3 ส่วนนะที่จะต้องเดินคู่ขนานกันส่วนใหญ่รัฐบาลของหลายประเทศเกือบทุกประเทศก็ว่าได้มันจะมีกฎหมายการทุ่มตลาดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็เหมือนกันค่ายรถยนต์จีนที่จะเอารถมาทุ่มตลาดในบ้านเราเราก็สามารถกำกับดูแลได้นะแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ฟาดฟันกันระหว่างผู้ประกอบการจีนด้วยกันเองจะเป็นส่วนใหญ่ก็ตามแต่ เราก็อาจจะต้องมองระยะกลางระยะยาวของการพัฒนาไม่ใช่แบบว่าปล่อยให้นองเลือดแล้วก็ล้มหายตายจากเพราะบางทีรถเหล่านี้เนี่ยมันต้องการบริการหลังการขายนะครับ
อ่าใช่
ส่วนที่2คือเอกชนก็ดีนะแม้กระทั่ง dealer ที่อยากจะเป็นเนี่ยนะก็ต้องดูนะครับผู้บริโภคเองก็ต้องดูว่าเวลาคุณจะเลือกซื้อรถ EV ในอนาคตอ่ะคุณอย่าเอาถูกเข้าว่าคุณอาจจะต้องให้ความสำคัญกับมิติของขนาดแล้วก็คุณภาพของยานยนต์เหล่านั้น ว่า รถรุ่นใหม่ๆเขาจะพัฒนาแบตเตอรี่ไปอีกนะถ้าเป็นรายย่อยๆงบน้อยงานวิจัยพัฒนามันก็น้อยการพัฒนาแบตเตอรี่ก็อาจจะไม่ดีระยะยาวท้ายสุดเวลาคุณขายรถเนี่ยราคาจะถูกหรือ วันดีคืนดีเขาอาจจะล้มละลายทิ้งตลาดไปเลยแล้วคุณจะไปซ่อมที่ไหนคุณจะไปเข้าศูนย์บริการที่ไหนยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ทั้งภาคเอกชนเองก็ดีนะครับรวมทั้งผู้บริโภคเองก็ดีก็ต้องหันมาให้ความสำคัญกับมิติเชิงคุณภาพเพิ่มมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันเวลาจีนเขาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้เนี่ยก็มองภาพใหญ่ค่อนข้างมากอย่างเช่นช่วงหลังเนี่ยมีสัญญาณที่ออกมาจากสหภาพยุโรปนะซึ่งเดิมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศหรือกลุ่มตลาดใหญ่ที่ตั้งเป้าจะเก็บอากรนำเข้ารถ
อืม ค่ะ
EV จากจีนในอัตราที่สูงแต่พอสหรัฐกดดันสหภาพยุโรปเยอะๆตอนนี้สหภาพยุโรปหันไปจูบปากกับจีนครับจีนก็มองว่านี่คือโอกาสของการพัฒนาความร่วมมือก็เลยมีแนวโน้มว่าสหภาพยุโรปจะผ่อนคลายเรื่องการเรียกเก็บอากรนำเข้าในอัตราที่สูงลงตัวนี้ไอ้รถที่คิดว่าจะมีอุปทานส่วนเกินเยอะๆแล้วต้องออกไปทุ่มตลาดที่นู่นที่นี่หรือขายในราคาต่ำก็อาจจะคลี่คลายไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นตลาดยุโรปก็ยังจะคงเป็นตลาดที่จะสามารถดูดซับเพราะเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของจีนนะเวลาส่งออกรถ
ใช่ อืม ค่ะ
EV ในขนาดนี้
อืม
ก็น่าจะดูดซับและแรงกดดันที่เขาจะไปทุ่มตลาดแล้วก็ล้มหายตายจากกันอีกระลอกนึงก็อาจจะลดลงครับ
ทีนี้สำหรับสถานการณ์ในเมืองไทยค่ะการทุ่มตลาดนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้ามาเล่นเรื่องของสงครามราคาหรือว่ามีการลดราคาในรุ่นต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งการลดในบริษัทเดียวกันเองเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลต่อคู่แข่งรายอื่นด้วยค่ะอาจารย์เราควรจะต้องมีแนวทางในการกำกับดูแลป้องกันสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในการแข่งขันยังไงบ้างคะ
ก็ผมคิดว่าถ้าเราเรียนรัฐจากจีนเนี่ยการใช้กฎหมายกฎระเบียบนะของภาครัฐในการมากำกับดูแลตลาดคือมิติของการพัฒนากับมิติของเสถียรภาพความมั่นคงของการพัฒนามันต้องเกิดขึ้นควบคู่กันไปภาครัฐก็อาจจะต้องมาจับตามองนะครับว่าการลดราคาถ้ามันเกิดขึ้นในระดับไหนคุณขายรถยนต์เหล่านั้นต่ำกว่าทุนไหมอย่างไรซึ่งเรามีกฎหมายพวกนี้รองรับอยู่แล้วสามารถดำเนินการได้ในทันทีส่วนที่2ก็คือว่าถ้าเราเห็นผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาสู่ตลาดเราคุยกันบอกว่าที่จีนมีตั้งเกือบ200แบรนด์วันนี้ในเมืองไทยอาจจะมีแค่10แบรนด์นะแต่ตลาดเราเล็กนิดเดียวอะถ้าเทียบกับจีนเพราะฉะนั้นบางทีการเพิ่มขึ้นของจำนวนแบรนด์ใหม่ๆที่จะเข้ามาแม้ว่าธุรกิจเขาก็ประเมินของเขากันเองอยู่แล้วก็อาจจะต้องประวิงเวลาไหมจะต้องชะลอไหมเราอาจจะเอาเงื่อนไขเช่นรายที่เข้ามาตั้งโรงงานผลิตอย่างเงี้ยเราจะสนใจแต่ถ้าคุณอยากขายอย่างเดียวความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมันอาจจะหายไป หรือคุณอาจจะทิ้งตลาดในระยะยาวเราก็อาจจะชะลอหรือไม่อำนวยความสะดวกนะในการที่จะเอาสินค้าเหล่านั้นเข้ามาขายในตลาดอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำได้เพราะว่ามันมีเรื่องของมาตรฐานของสินค้าของอะไรต่างๆที่เราสามารถมาประยุกต์ใช้นะครับในการที่กำกับดูแลตลาดได้
ค่ะ อย่างน้อยที่สุดตอนนี้หลายๆคนอาจจะกำลังอยู่ระหว่างการชั่งใจตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนรถมาใช้เป็นรถไฟฟ้าหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ไพจิตรก็ได้ย้ำเตือนแล้วนะคะว่าอย่าสนใจแต่เรื่องของราคาถูกอย่างเดียวต้องดูเรื่องของบริการหลังการขายและอาจจะต้องดูเรื่องส่วนประกอบอื่นอย่างเช่นการชาร์จแบตเตอรี่หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆที่หลายค่ายรถยนต์ก็กำลังจะพัฒนาขึ้นมาเป็นองค์ประกอบหรือเงื่อนไขในการตัดสินใจด้วยนะคะจะได้ไม่เจอปัญหาในระยะยาวสงครามราคากับเรื่องการแข่งขันของยานยนต์ไฟฟ้าของจีนน่าจะยังมีภาคต่อแต่หมายถึงว่าโครงสร้างใหญ่ของอุตสาหกรรมก็อาจจะมีการปรับขึ้นอีกอาจารย์เห็นอะไรที่จะมีอยู่ใน5ปี10ปีข้างหน้าของจีนบ้างคะ
คือถ้าเรามองภาพระยะยาวผมคิดว่าอุตสาหกรรม EV ของจีนเนี่ยจะยังคงเดินหน้าพัฒนาไปอย่างเมื่อกี้คุณโสภิตแตะประเด็นเรื่องแบตเตอรี่ซึ่งมันเป็นตัวชิ้นส่วนอุปกรณ์หลักของยานยนต์ยุคใหม่ต้องว่าได้นะเพราะมันปาเข้าไป 50-60% หรือบางทีบางรายปาเข้าไป 70% ของราคารถเลยก็มีตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจีนจะยกระดับเพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นรถบางรุ่นบางยี่ห้อยกระดับจากแบตเตอรี่ลิเธียมทั่วไปมาเป็นลักษณะเขาเรียกว่า semi solid state อนาคตเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าจีนจะประสบความสำเร็จในการวิจัยพัฒนาตัว solid state ซึ่งมันจะเล็กเบาบางแล้วก็เก็บกระแสไฟทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ยาวไกลขึ้นเครื่องแท่นชาร์จที่จะต้องมีเยอะมันอาจจะน้อยลงนะไม่จำเป็นต้องมีเยอะเอาว่ากันเป็นจุดๆก็ว่าตามโครงข่ายโลจิสติกว่าไปอันที่2แท่นชาร์จเองเนี่ยต่อไปก็จะพัฒนาเร็วขึ้นผมเพิ่งกลับจากเซินเจิ้นไปดูหัวแท่นชาร์จตอนนี้1วินาทีเอาไฟใส่เข้าแบตเตอรี่วิ่งได้1กิโลครับเท่ากับนาทีหนึ่ง้ได้60โลของหัวเว่ยรุ่นล่าสุดนะครับคุณเข้าร้านสะดวกซื้อ10นาทีเนี่ยคุณออกมาแบตเตอรี่อาจจะบรรจุไฟวิ่งได้600โลไปถึงเชียงใหม่ได้สบายเลยอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและผมเชื่อว่าการพัฒนาเหล่านี้มันจะนำไปสู่การยกระดับรถ
โอ
EV ของเขาถ้าสมมติว่าระบบสื่อสารต่างๆเขาดีจาก 5G ไปเป็น 6G นะหรือไปเป็นควอนตัมไปเป็นอะไรต่างๆก็จะเป็นพวกรถไร้คนขับแล้วก็จะเป็นรถบินได้ซึ่งพวกนี้มันใช้ระบบไฟฟ้าทั้งนั้นมันก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆผมมองว่า
อืม
4-5 ปีข้างหน้าเราได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างแพร่หลายแน่นอนเพราะเป้าหมายอย่างช้าสุด 6G นะผมว่าจีนจะเอามาเริ่มใช้นะก่อนปี 2030 แน่นอนเพราะนั้นเรามอง 5 ปีจากนี้ไปเนี่ยนะรถไร้คนขับเนี่ยจะออกมาใช้แพร่หลายมากขึ้นรถบินได้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายคลึงกันนะที่เขาจะค่อยๆปลดล็อกใบอนุญาตในการให้บริการในการขับขี่
ภาพที่เป็นอยู่ในอดีตนะหรือว่าแม้กระทั่งบางส่วนของปัจจุบันว่ากังวลเรื่องของการใช้เวลาชาร์จนานที่จุดให้บริการจะต้องมีมากเพียงพอเนี่ยคงไม่ใช่ประเด็นสำหรับอนาคตละเพราะอาจารย์ก็เคยคุยเอาไว้เหมือนกันว่าจีนเขาคิดถึงขั้น ยกเปลี่ยนแบตในช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแค่เพียงว่าต้องตามนวัตกรรมให้ทันเท่านั้นนะคะนี่เป็นเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ค่ะดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารรองประธานและเลขาธิการหอการค้าไทยในจีนดิฉันโสภิต หวังวิวัฒนาเราสองคนลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast